ครับผมสวัสดีครับสวัสดีแม่ๆนะครับ วันนี้นะครับฟานโก้ก็ได้ลงคลิปไปนะครับว่า เมื่อคืนนี้คุณยายหนาวนะครับ อย่างแรงนะครับ ขอความเมตตานะครับ ผ้าสแลมนะครับกันลมนะครับ ผมวันนี้ก็ได้แล้วนะครับ จากคุณป้ามนนะครับ ผมป้ามนก็ อนุเคราะห์ให้นะครับ 5,000 คะแนนนะครับให้ไปซื้อเดี๋ยวนี้เลยว่าอย่างนั้นนะครับ ปานโก้ก็ปิดไลฟ์เลยนะครับ แล้วก็รีบนะครับ รีบไปซื้อนะครับ เดี๋ยวไม่ทันนะครับผม นะครับ วันนี้เราก็จะได้ซื้อผ้าห่มซื้อผ้ากันลมนะครับ ให้กับคุณยายกับน้องรุ่งเรืองนะครับ ผม วันนี้ปานโก้ก็กราบขอบพระคุณนะครับป้ามนนะครับ ที่มอบความสุขนะครับ ให้กับ ลูกช้างของท่านนะครับ ผมอันนี้ก็ขอให้คุณป้ามนนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับ ผมคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนานะครับ อันนี้เราก็จะเข้าเมืองแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีกลับมาแล้วนะครับ ผมหลังจากป้ามนนะครับ ให้พ่อควานะครับ ไปหา ผ้าห่ม <laughs> หาผ้าเตลมนะครับ วันนี้ได้มาแค่นี้นะครับ ผมนะครับร้านปิดนะครับ ก็ปิดแล้วนะครับ ผมวันนี้ก็มีสแลมนะครับสแลม อันนี้10 เม็ดนะครับอันละ500นะครับ2 อันนะครับ ผม ผ้าห่ม นะครับ เอามาให้น้องช้างของเรานะครับ ผืนละ254ผืนนะครับ ผืนละ254ผืนนะครับ ผมแล้วก็มีผ้าห่มนวมอีกนะครับ299นะครับ299คะแนนนะตอนนี้ก็ <laughs> ยอดก็ลดลงมานะครับนะ ยังไงก็เดี๋ยวพ่อควานก็จะเติมมาเรื่อยๆนะครับพรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันวันนี้เอากันลมนะครับกันลมก่อนนะครับ ผมนะครับขอบคุณป้ามนนะลูก
ขอให้คุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะเงินไหลทองทองไหลมาไม่ขาดสายไม่ชอบความหัวเราะขอ คุณไปรอให้เพื่อนนะคะขอบคุณค่ะ
มันชื่ออะไรนี่
ชื่อเด็กหญิงเพชรรัตน์สาดางามค่ะได้ผ้าห่มสวยมากเลย
ผมสวัสดีครับสวัสดีคุณแม่นะครับ ผมวันนี้นะครับปานโก้ก็ ซื้อสแลมนะครับจากคุณป้ามนนะครับให้มอบคะแนนมาให้นะครับ แล้วก็ผ้าห่มนะครับนี่ผ้าห่มสีชมพูเลยนะครับผมของน้องรุ่งเรือง นะครับ ที่ได้ว่าได้สวยได้อุ่นด้วยนะครับแล้วคุณยายนะครับดูคุณยายครับผมดูคุณยาย นะครับคุณยายก็จะใส่สีเขียวนะครับผมนี่สีเขียว นะครับ นี่ก็คุณยายนะครับผม ได้ห่มผ้าแล้วนะครับขอบคุณครับขอบคุณป้ามนนะครับ เดี๋ยวควันโก้ก็จะ <coughs> นี่นะครับผม นี่นะครับ เอาเต้นเต้นให้คุณแม่ดูหน่อยลูกเต้นคุณแม่ดูหน่อยสิเอาสวัสดีนะเอาเต้นหน่อยเต้นหน่อยยกขายกขาเอ๊ะจริงจริง เอ๊ะจริงยกดีดี ดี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  สวัสดีสวยๆขอบคุณป้ามนนะลูกขอบคุณป้ามนหน่อย ครับผมนะครับอันนี้ก็คือ นะครับกันแล้วนะครับกันลมแล้วนะครับผมนะครับ นี่วันนี้น่าจะได้นอนอุ่นๆครับผม ขอบคุณป้ามนนะครับกราบขอบคุณครับผม ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีคุณแม่นะครับผมวันนี้ นะครับมาดูสองสาวนะครับ หนึ่งสาวกับหนึ่งยายนะวันนี้นะครับอาการเป็นยังไงบ้างนะครับโอ้โหคุณยาย นะครับเมื่อคืนนี้ใส่ชุดให้3 รอบนะครับเมื่อคืน นะครับสองสาวดึง นะครับ เมื่อคืนนี้ทั้งก่อไฟทั้ง ดูอาการนะครับว่าคุณยายจะชอบไหมนะครับ น้องรุ่งเรืองก็ดึงกัน นะครับ เรียกได้ว่า3 รอบก็เมื่อคืนนี้นะครับ ก็เป็นไปด้วยดีนะครับก็มีอาการบ้างนะครับก็มีอาการบ้างนะครับถึงจะไม่หายเลยนะครับแต่ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเนาะคุณแม่จ๋า นะครับเราบังลมนะครับบังลมได้แล้วนะครับแต่ว่าความเย็นนะครับความเย็นก็ยังมีอยู่นะครับผม นะครับวันนี้เราจะเอาให้ มิดชิดกว่านี้นะครับเพราะว่าเมื่อคืนนี้แบบทุลักทุเลนะครับมา ค่ำๆแล้วนะครับผมนะครับ แล้วก็ก่อไฟเมื่อคืนนี้ฟืนกองโตๆนะครับหมดเลยนะครับ นี่ครับเมื่อคืนที่ควันก็ไลท์แล้วก็เปิด ฟืน1 คันรถนะครับ เหลืออยู่แค่นี้นะครับคุณแม่ นะครับ ทั้งก่อไฟทั้งกันลมนะครับทั้งก่อไฟทั้งกันลม นะครับ วันนี้จะเอาให้มิดชิดกว่านี้นะครับผมนะจะเอาให้มิดชิดให้ เรียกได้ว่าไม่ให้ลมเข้าได้นะครับวันนี้มันยังโล่งอยู่นะครับ คืนนี้เราจะ ล้อมตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ นี่ ตรงนี้ให้หมดก็ว่าลมไม่ให้ลมเข้านะครับผม นะครับ ครับผมกราบขอบพระคุณป้ามนนะครับ ที่เมตตาให้ ผ้าสแลมนะครับ แล้วก็ ผ้าห่มนะครับ วันนี้ปันโก้ก็ห่อให้แล้วนะครับ ผมก็กราบขอบพระคุณป้ามนนะครับ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับผม เอาแห้ง
ขอให้คุณป้ามีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังนะคะเงินไหลทองทองไหลมาไม่ขาดสายบุญที่ท่านทำกับเราก็ขอให้คืนตลอดวันเท่านะขอบคุณค่ะนอนหลับก็ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ได้เงินล้านนะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ